ภาพชาวต่างชาติขณะจับกลุ่มกันเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์บริเวณหน้าบ้านพักบนถนนในหมู่บ้านจัดสรรยามวิกาลกลายเป็นพฤติกรรมที่สร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้านคนไทยที่พักอาศัยอยู่ในโครงการเดียวกัน ตัวแทนลูกบ้านในโครงการหมู่บ้านจัดสรรซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติกลางเมืองภูเก็ตเล่าค่ะว่าปัจจุบันมีชาวต่างชาติหมุนเวียนเข้ามาเช่าบ้านภายในโครงการที่เธออาศัยแบบไม่สำหน้าค่ะมีทั้งแบบรายวันรายสัปดาห์จนทำให้เริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยเพราะหลายครั้งที่นักท่องเที่ยวเหล่านั้นมีพฤติกรรมก่อกวนสร้างความรำคาญทั้งการรวมตัวกันสูบกัญชาในที่สาธารณะจุดประทัดและซิ่งรถจักรยานยนต์ในหมู่บ้านยามค่ำคืนแบบหวาดเสียวค่ะ
ถ้าเกิดเอ่อคนเช่าเขาไม่ได้มี background ที่ดีหรือว่าเขามาแสวงผลประโยชน์ที่ไม่ดีอ่ะยังไงมันก็อันตรายอยู่แล้ว แล้วมันเป็นการเช่าระยะสั้นที่เข้าเข้าออกออกแบบ เปลี่ยนหน้าไปสองสามวันยังไม่ถึงอาทิตย์เลยแล้วก็เปลี่ยน ซึ่งมันอยู่ใกล้บ้านเราอยู่ปากซอยบ้านเราอยู่หน้าบ้านเรามันก็ไม่ปลอดภัยใครก็ไม่รู้สื่อสารก็คนละภาษา
แน่นอนนะคะว่าการเข้ามาในจำนวนมากๆของต่างชาติในภูเก็ตค่ะย่อมทำให้ความต้องการที่อยู่อาศัยเพิ่มสูงตามขึ้นไปด้วยค่ะหลายคนก็มองเห็นโอกาสนะคะปล่อยบ้านเช่าแล้วก็คอนโดให้เช่าแบบรายวันค่ะซึ่งปัจจุบันพบว่ามีชาวต่างชาติจำนวนมากค่ะนิยมเช่าบ้านที่อยู่ในโครงการหมู่บ้านจัดสรรและคอนโดแบบรายวันมากกว่าการเข้าพักในโรงแรมค่ะเพราะว่ามีกฎระเบียบยิบย่อยมากกว่าและนี่ก็กำลังกลายเป็นปัญหาสำคัญค่ะที่ทำให้ต่างชาติบางกลุ่มฉวยโอกาสในการเข้ามาทำผิดกฎหมายเมืองไทยค่ะ บ้านในโครงการหมู่บ้านจัดสรรรวมถึงคอนโดซึ่งตั้งอยู่ในชุมชนย่านราวัย ฉลอง ป่าตอง เชิงทะเลและป่าคลอก ปัจจุบันกลายเป็นหมุดหมายที่ต่างชาตินิยมเช่าอยู่อาศัย แม้ในทางกฎหมายผู้เช่าสามารถให้ต่างชาติเช่าพักได้ แต่ต้องมีการรายงานแจ้งเข้าและออกกับที่ว่าการอำเภอและตม.ในทุกครั้งค่ะ หากไม่ทำตามถือว่าผิดกฎหมาย มีโทษปรับ หนึ่งพันหกร้อย บาทซึ่งอัตราโทษปรับที่น้อยนี่เองค่ะทำให้ผู้เช่าส่วนใหญ่ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามและบางส่วนเจ้าของบ้านหรือเจ้าของคอนโดก็กลายเป็นต่างชาติด้วยกันเอง
คนที่มีบ้านพักอาศัย ไม่ถึงแปดห้องเป็นสถานประกอบการที่ไม่ใช่โรงแรมแต่ต้องแจ้งนายทะเบียนตามพรบโรงแรมเพราะบุคคลเหล่านี้ทำผิดตามพรบโรงแรมโดยเฉพาะเจ้าของสถานที่ต้องแจ้ง ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเมื่อมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาพักอาศัยในบ้านเรือนของเราหรือในกิจการของเรา ตำรวจตม.จะต้องประสานกับตำรวจในพื้นที่ประสานข้อมูลกันต้องมีดีลข้อมูลกันเราจะรู้ตำรวจในพื้นที่ก็จะรู้ว่ามีใครเข้ามาบ้าง ปัจจุบันตำรวจท้องที่ไม่สามารถขอข้อมูลจากตำรวจตม.ได้เลย ตำรวจตม.รายงานแค่ว่ามีนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียมากี่คนชาวจีนมากี่คนอยู่ในเขต พื้นที่รับผิดชอบของโรงพักเหล่านี้แต่ไม่ได้รายงานว่าเป็นใครชื่ออะไรพักอยู่ตรงไหน
การปล่อยปละละเลยให้ต่างชาติเข้าพักอยู่ในบ้านตามโครงการจัดสรรหรือตามคอนโดที่ไม่ใช่โรงแรมแบบรายวัน มองผิวเผินอาจไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่แท้จริงนี่คือต้นตอของอีกหลายๆปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหายาเสพติด ปัญหาการใช้ที่พักเป็นแหล่งในการซ่องสุมก่ออาชญากรรมของแก๊งมิจฉาชีพต่างๆ จนนำไปสู่ปัญหาสังคมสารพัดชนิด อย่างล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาในภูเก็ต มีการจับกุมดำเนินคดีแก๊งพนันออนไลน์ชาวไต้หวัน ที่ลอบมาเช่าบ้านในพื้นที่ถลางเป็นฐาน ซึ่งคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวสภาผู้แทนราษฎร ให้ข้อมูลค่ะว่ายังมีชาวต่างชาติอีกจำนวนมากที่พักอยู่ตามบ้านเช่าในภูเก็ต โดยไม่มีการแจ้งตม.เพื่อหลบเลี่ยงทำธุรกิจที่ผิดกฎหมายค่ะ
บางบ้านนะครับมาเช่ามาปลูกกัญชาเลยนะครับเป็นชาวต่างชาติความซับซ้อนก็คือว่ามีนักท่องเที่ยวราย A มาขอเช่าบ้านกับคนไทยแต่ราย A เนี่ยครับไม่ได้อยู่เองนะครับมาปล่อยเช่าให้กับราย B ซึ่งซึ่งเป็นนายหน้าในการคิดราคาค่าเช่าต่อ อันนี้ก็เป็นปัญหาเพราะเราไม่ได้ทราบรับทราบเลยว่านาย B เนี่ยที่เข้ามาเช่าบ้านเนี่ยวันนี้อาจจะเป็นสแกมเมอร์หรือว่าเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ call center ต่างๆซึ่งเราพบเห็นบ่อยครั้งมากที่นักท่องเที่ยวราย A มามาเช่าบ้านแล้วปล่อยให้นาย B มาก่ออาชญากรรมในประเทศไทยมีการหลอกลวงในเรื่องของการโอนเงินดิจิทัลต่างๆในประเทศไทยในในจังหวัดภูเก็ตมีจำนวนเยอะมากนะครับตอนนี้
อัตราโทษจับปรับที่น้อยเกินไปคือปัญหาใหญ่ที่ทำให้ต่างชาติจำนวนมากไม่เคารพกฎหมายไทย ที่ผ่านมาจึงพบต่างชาติในภูเก็ตบางคน กระทำความผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ยินดีจ่ายเพื่อจบ ซึ่งคนไทยเองก็มีส่วนสำคัญที่ส่งเสริมให้ต่างชาติทำผิดด้วย ปัญหานี้จึงเป็นโจทย์ที่แก้ยากค่ะ เพราะจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือกันของทุกฝ่าย ไม่เช่นนั้นแล้วไม่มีทางแก้ไขได้อย่างเด็ดขาด เพลินพิชชูเสน สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน